โคตรถูกไม่ต้องมาต่อราคากันให้วุ่นวายกันไปเลยครับลดจริงลดโหด บ้าไปแล้ว สวัสดีครับแบงค์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับเหล่า BMW นะครับที่เราจัดราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนพิเศษนะครับเก้าเดือนเก้านะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ลดสูงสุดเนี่ยถึงกว่า สองแสน บาทนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้านะครับไปเดี๋ยวผมจะพามาดูคันแรกกันเลยครับ นี่ คันแรกนะครับ เรียกได้ว่าราคาย่อมเยามากๆสำหรับคนที่หารถแบบคันเล็กๆใช้ในเมืองอะไรต่างๆนะครับ BMW นะครับ เอ็กซ์ วัน นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าราคาตั้งเราเนี่ยตั้งตอนแรกเนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะครับเราขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดกันไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทจุกๆนะครับปี สองพันสิบเก้า สีขาวแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูคันต่อไปนะครับ คันต่อไปเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเป็นตัวเอ่อ หนึ่งจุดแปด ไอ เหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ วัน นะครับต่างแค่สีกับคันขาวนะครับปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันตั้งตอนแรกเนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเอาไปเลยครับสวยๆเลยครับประวัติมีให้เช็คได้ตลอดครับสามารถเข้ามาดูรถได้เลยครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับดูคันต่อไปเลยครับ คันนี้เนี่ย เป็นตัว เอ็กซ์ วัน นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ ดี ตัวนี้เนี่ย M Sport ด้วยนะครับสีดำ หล่อๆเลยครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าผมบอกราคาไปเนี่ยตกใจแน่ๆราคาตั้งตอนแรกเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาท แต่ผมก็มองว่าแบบมันก็ถูกแล้วนะแต่เอาไปเลยดีกว่าหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ล้านเก้าหมื่นบาทครับคุณผู้ชม โคตรถูกอุ้ยขอโทษครับ แต่ว่ามันถูกจริงๆโหผมขอโทษเลยเมื่อกี้เผลอหลุดไปแต่ว่าสีดำแบบนี้นะครับสวยงามมากๆมา เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ คันนี้นี่เรียกได้ว่า รถโหดจริงๆคันนี้คันนี้นี่เป็นเอ่อ BMW นะครับเป็นตัว ห้าสามศูนย์ อี นะครับเป็นตัว Luxury นะครับเป็นตัวแบบ Plug-in นะครับใช้ใช้ไฟฟ้านะครับ คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบแปด ราคาตั้งเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทก็ไม่แพงนะครับ แต่ถ้าผมบอกราคาโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าไปเนี่ยตกใจแน่นอนครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทลดไปเลยเต็มๆครับ สองแสน บาท เรียกได้ว่า ไม่ต้องมาต่อราคากันให้วุ่นวายกันไปเลยครับผมลดให้ไปเลยครับสำหรับโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าคันนี้ เอ่อสีออกเขาเรียกว่าสี Cashmere Silver นะครับคันนี้ก็สีสวยนะครับสีออกจะเด่นเลยครับ คันนี้นี่ผมว่ารีบมาดูนะครับน่าจะไปไวแน่นอน มาเรามาดูในส่วนของเหล่า BMW Diesel กันบ้างนะครับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ จี สามสิบ แล้วนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็ราคาก็อาจจะทั่วไปใช่ไหมครับแต่โปรโมชั่นเราหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท เอาไปเลยครับ BMW ห้าสองศูนย์ ดี ตัวสปอร์ตนะครับคันนี้ จี สามสิบ สีดำคันนี้เอาไปเลยครับ ไปคันต่อไปครับ มีดำแล้วก็ต้องมีขาวอ่าส่วนคันนี้สีขาว เหมือนกันครับ ห้าสองศูนย์ ดี Sport นะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาตั้งเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาท ล้านหกแสนนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาก็อาจจะธรรมดาทั่วๆไปเหมือนในตลาดนะครับราคาอยู่กลางๆแต่ถ้า ผมบอกราคาไปเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทคันนี้นี่ ผมว่าน่าจะถูกถูกอันดับต้นๆของในตลาดเลยนะครับเผลอๆถูกสุดด้วยนะสีขาวแบบนี้นะครับปี สองพันสิบแปด สวยงามครับคันนี้ อ่ะ ฝาแฝดอีกคันหนึ่งคันนี้สีขาวเหมือนกันรุ่นเดียวกัน ห้าสองศูนย์ ดี ตัวสปอร์ตนะครับ จี สามสิบ ปี สิบแปด เหมือนกันราคาตั้งล้านหกแสนเหมือนกันเอาไปเลยครับแพ็คคู่ครับเหมือนกันล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทราคาเท่ากัน คันนี้ เรียกได้ว่าเราให้เลือกกันเลยสองคันชอบคันไหนชอบสภาพคันไหนแต่ผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะครับคันนี้อ่ะคันต่อไป คันนี้ออกสีเทาๆหน่อยคันนี้ออกสีเทาๆหน่อย ห้าสองศูนย์ ดี Sport ตัว จี สามสิบ นะครับปี สิบแปด เหมือนกันนะ คันนี้นี่ราคาตั้ง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาท เอาราคาเดียวกันไปเลย หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทสามคันนี้ จี สามสิบ เหมือนกัน ห้าสองศูนย์ ดี ตัวสปอร์ต สีขาวสองสีเทาหนึ่ง คันละล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ให้กันไปเลยตรงนี้เก้าเดือนเก้าเท่านั้น มา คันต่อไป ห้าสองศูนย์ ดี Sport จี สามสิบ เหมือนกันคันนี้ คันนี้พิเศษหน่อย คันนี้ราคาจะไม่เหมือนกัน สามคันนู้นไมล์แสนต้นๆคันนี้ ไมล์ห้าหมื่น ปีสิบแปดเหมือนกันนะคันนี้ คันนี้ เป็นสีบรอนซ์นะเป็นสีบรอนซ์ปีสิบแปดเหมือนกันราคาตั้งเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น เอาไปเลยหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ถูก ผมบอกได้เลยว่าราคาจะแพงกว่าสามตัวนู้นนะแต่เลขไมล์ ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหกนี่ผมบอกได้เลยว่า ผมตั้งหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นอ่ะยังไงก็ยังไงก็ถูกเอาจริงๆถ้าเทียบกับสภาพหรือว่าเลขไมล์แต่นี้หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นผมบอกได้เลยว่าถูกมากๆอ่ะผมจะสรุปง่ายๆเลยครับเก้าเดือนเก้านะครับ ถ้าสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ก่อนนะครับ เอ่อหลังจากคลิปนี้ออนเนี่ยผมว่าเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยผมว่าน่าจะดีมากๆเพราะว่าราคาที่เราตั้งเนี่ย เรียกได้ว่าถูกมากๆถ้าสนใจนะครับเข้ามาดูรถนะแล้วก็เอ่อหรือไม่ก็ลองเข้าไปดูรูปหรือว่าขอรูปจากเอ่อในในไลน์แอดหรือว่าเข้าไปดูรูปในในเว็บไซต์สบายคาร์ได้นะครับเพราะว่า ผมบอกได้เลยว่ารถทุกคันเนี่ยเรามีประวัติให้เช็คได้หมดทุกคันไม่ต้องกลัวเรื่องชนหนักหรือว่าน้ำท่วมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรา มาปรับราคาลงเยอะมากเลยรถโดนหรือเปล่ารถชนหรือเปล่าไม่มีนะครับของเรา รถก็คือรถครับเราลดราคาให้เต็มที่โปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าถ้าเรา บอกว่าเก้าเดือนเก้าแต่ว่าเราลดไปแค่หมื่นสองหมื่นมันก็อาจจะ มันก็ไม่ได้เรียกว่าโปรโมชั่นนะมันก็แค่ลดราคาปกติแต่เก้าเดือนเก้าเราอยากให้แบบมันยิ่งใหญ่ เอาไปเลยครับคันละหลักแสนแน่นอนรถเนี่ยที่ผมบอกราคาไปเนี่ย ไม่เชื่อลองไปดูราคาในตลาดได้เรา เราตรวจสอบมาหมดแล้วว่าราคาเท่านี้ราคาเท่านี้ราคาไหนควรจะดีราคาไหนควรจะเป็นโปรโมชั่น เราเข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ